สวัสดีครับ เพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิม อิสริโก วัดละหารไร่ อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยองครับ สวัสดีครับ ทักทายกันเช้าวันจันทร์ครับผม วันนี้วันจันทร์ที่ 17 เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีนะครับ กับท่านที่โชคดีนะครับ เทวดา เป็นเงินเทวดานะครับ ท่านมาโปรดมาเมตตาเรา ก็สำหรับตัวผมเองก็โชคดีนะครับ ขอบพระคุณพี่ทองนะครับ ผู้ใหญ่ใจดี พี่ชายใจดีนะครับ ที่นำตัวเลขมงคลดีๆ มามอบให้กัน ก็โชคดีกันไปครับ ส่วนใครที่ยังไม่โชคดีก็รอลุ้นกันต่อนะ เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะ วันนี้จะคุยอะไรดีนะครับ จะเข้าพรรษาแล้วนะครับเพื่อนๆ สมาชิกทุกท่านครับ ผมก็เก็บห้องพระแล้ว เก็บเตรียมทำความสะอาด แล้วก็ปรับธูปปรับเทียน ปรับเตรียมอะไรต่างๆ นะครับ ให้เข้าที่เข้าทางก็จะได้ปฏิบัติธรรมสักหน่อยครับ เสริมบุญเสริมบารมี ให้สรรพสัตว์ ให้ครูบาอาจารย์นะครับ ให้เพื่อนพ้องน้องพี่ ให้กัลยาณมิตรนะครับ ตามที่เราจะทำได้เนาะ ก็เตรียมกันอยู่ เอา ชุดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชุด ผมแยกออกจากกล่องกระดาษนั่น แยกออกมาใส่ตัวนี้นะครับ กล่องกระดาษมันเปื่อยแล้ว เดี๋ยววันนี้ก็จะมาคุยกันสักหน่อยนะครับ มาดูสภาพที่มันยังสามารถเอามาแชร์มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้อยู่นะครับ บางอันก็เอามาแยกแล้วก็คุยแล้วล่ะ แต่บางอย่างก็ยังอยู่ในนี้อยู่นะ ติดเขียนครับ อันนี้เป็นลูกอมนะ ลูกอมชุดนี้เป็นลูกอมที่เหลือจากการปั้นพระมั้ง เหลืออะไรต่างๆเขาก็จะเก็บไว้แต่เก่าเก่ามากนะครับ จนกระทั่งเป็นขุยหลุดออกมา มดแมงอะไรก็เข้าไปแทะเป็นรูพรุนไปหมดนะครับ เนี่ยครับ ก็จะมีอยู่สองลูกที่อยู่ในนี้นะ มันมีหลายลูกอยู่ แล้วก็จะเป็นอันนี้ 2503 มาหา 2504 4 มาถึง 6 6 จะเป็นพลอย อันนี้ไม่มีพลอยนะครับ แต่จะเริ่มมีเนื้อดินนะครับ พายเยอะนะครับ ผมส่องดูแล้วเป็นดิน ดินก็จริงแต่พายเยอะนะครับ ยังไม่มียุคข้าวเหนียวสุก ส่องดูแล้วเป็นพลายเยอะ ดันฟูขึ้นมาสวยงามมากนะครับ แต่เขาไม่มีมวลสารน้ำประสานที่มันจะยึดเหนียวแน่น มันก็หลุดแบบนี้นะครับ การหลุดแบบนี้นะครับ มันก็เป็นที่มาว่า เขาต้องหาวิธีการทำยังไงให้องค์พระเขาเหนียวแน่น นั่นแหละครับ เราจึงเห็นพระเนื้อดิน เห็นพระเนื้อปูน เห็นพระเนื้อในยุคยางนานะครับ 2508 ถึง 12 ยุคพวกนั้นแล้วก็มีการเคลือบการอะไรต่างๆ เนี่ย ยุคยางนาเราจึงเห็นเป็นพัฒนาการแบบนั้น นะครับ อันนี้ก็เป็นของยุคยางนานะครับ แล้วก็พิมพ์ขุนแผนเมื่อดูแล้วเนี่ยเยอะนะครับ ผมไม่ใช่มีน้อยๆนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังเป็นพิมพ์พวกนี้นะครับ ก็เห็นลงบอนทาบอนเนี่ย อันนี้เป็นเนื้อขาวเดิมเป็นเนื้อขาวนะครับ ผมเคยลงอยู่เนื้อขาวที่มีฝังพลอยฝังเพชรหน้าทั่งนะครับ แล้วก็เป็นบอนเงิน ลงเงินก็มีนะครับ ลงเงินก็มี ไม่ใช่ไม่มีนะครับ เป็นช่วง น่าจะเป็นช่วงอีกช่วงหนึ่งที่กำลังสร้างนะครับ น่าจะเป็น 2508 ขึ้นมาเริ่มเลยนะครับนี่นะ ที่วัดกำลังสร้างอย่างเต็มที่เลยนะครับ ศาสนสถานในวัดวานะครับ บูมๆกันในช่วงนั้นแหละนะ ยุคปูนก็เกิดขึ้นในช่วงนั้นเยอะนะครับ ไปเจอเอกสารตำรานะครับ ที่สร้างพระกริ่งนะครับ ผมกำลังลงพิมพ์ใน จะทำเป็นอันนั้นอยู่ โน่นนะสร้างมาเนี่ย 24 กว่านะครับ เอกสารพระกริ่งชินบัญชรนะครับ ที่เป็นพวกเนื้อทองคำกำลังรวบรวมอยู่นะครับผม นี่นะ ดูมันแตก ตะกรุดดอกเป้งๆเลยนะครับ ตะกรุดที่มันหลุดออกมาผมเก็บไว้อยู่ เดี๋ยววันหลังจะมาส่อง จะมาส่องดูว่าเขาจะมีรอยจารไหม แต่ผมเคยดูแล้วมันมีแล้วไม่ต้องส่องก็เห็น ก็คือมีทั้งมีรอยจารและไม่มีนะครับ ม้วนหนามากนะครับ ม้วนม้วนม้วนแบบหนาหนามากหลายรอบมากนะครับ ของโบราณนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนดูนะครับ ม้วนหลายรอบมากนะครับ ไฟผมส่องไว้ไกลๆ รวมทั้งเนื้อพิมพ์สมเด็จดูนะครับ นี่เขาจะมีเป็นว่านยาเป็นสมุนไพรเป็นย่านว่านในด้วยนะครับ ดูเขาหลุดนะครับ แต่มันจะมีเส้นยาเส้นอะไรของเขาอยู่นะครับ ของหลวงปู่ทิมนะครับ นี่ครับในการสร้าง ไม่มีอย่างนี้เราดูไม่เป็นนะครับ ไปไม่เป็นเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นอีกยุคหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นยุคไหลหลุม แบนๆใหญ่ๆเป็นหลุมเป็นแอ่งแบบนี้แหละครับ ลงบอน บางอย่างที่เป็นเนื้อแร่ ออกโทนสีเทาสีนั้นดูดแม่เหล็กติดนะครับ เป็นอัศจรรย์ยิ่งนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมก็คัดแยกออกมา นี่ยังมีตะกรุดอันนี้อีกอันหนึ่งดอกหักเยอะๆนี่ครับ เดี๋ยวจะได้ส่อง เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวมาส่องกัน แล้วก็นี่ครับดูเนื้อที่มันแตกออก เนื้อที่มันแตกออก สมเด็จนะครับ พระสมเด็จ พระสมเด็จครับ นี่ครับ เส้นว่าน เส้นเอ็น เส้นเกศา เส้นว่านยาสารพัดนะครับ นี่ครับ อยู่อย่างนี้เลย ไฟท่าทางจะห่าง เดี๋ยวผมจะเอาไฟเข้ามาใหม่ รวมทั้งที่เป็นยุคนี้นะครับ ยุคกระเบื้องยุคปูนนี่ครับ นี่นะ ผมก็เก็บไว้ เดี๋ยวรอข้อมูลก่อนครับ รอข้อมูลแบบแน่นๆก่อนนะครับ ค่อยจะเอามา เอาละ วันนี้ก็องค์นี้เกือบจะสมบูรณ์ ขุนแผน นี่ครับ แล้วก็ยังมีชุดนี้นะครับ อันนี้มีข้อมูลชัดเจนลงไปมาเล สิงคโปร์ ฮ่องกง ไต้หวันไปเยอะนะครับ ในชุดนี้นะครับ ที่มีนะ แล้วก็หลวงพ่อทิมนะครับ มีตะฝังตะกรุดนะครับ มีทั้งตะกรุดออกเป็นขาปิ่นโตนะ แล้วก็ตะกรุดฝาบาท ตะกรุดทองเหลืองมีนะครับ แต่ชุดนี้เขาจะเป็นชุดที่ติดในองค์ข้างนอกนะครับ ติดข้างนอก เนี่ย มันจะมีคราบปูนคราบอะไรที่เกาะอยู่นะครับ แต่พอแกะออกมาก็จะเป็นพิมพ์นี้ เป็นบล็อกไม้ครับ บล็อกไม้ตะเคียน นี่ครับ ก็แลให้เห็นอยู่หน่อยนึง ซึ่งก็หลายคนก็ได้ไปเนาะครับผม นานแล้วล่ะ นานแล้วในชุดนี้นะ น่าจะหมดไปแล้วล่ะ แล้วก็นี่ครับ ยังพอมีเป็นตะกรุดทองเหลือง เดี๋ยวจะลองมาส่องเนื้อกันดู วันนี้นะครับก็ถือโอกาสนะ ถือโอกาสเอามา แล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ติดนะครับ นี่ที่ติดในโบสถ์เนี่ยที่แบ่งไป ใครที่ได้ไปเก็บไว้ให้ดีนะครับ ผมแบ่งไปให้นะครับ แล้วก็มาเห็นอยู่ในยุค 15 ก็มีอยู่นะครับ แบบนี้นะ เนี่ย อันนี้เป็นเก่าแท้แน่นอนนะครับ ยุคปั๊มกดโน่นแหละครับ กดมือกดยันครับ แล้วก็ยังมีปิดตาบัวผุดนะครับ เก๋ากึกเลยนะครับ ปิดตาบัวผุดก่อนที่จะมาเป็น 15 นี่ครับ ปิดตาบัวผุด ยังอยู่ในซีลในนี้อยู่ เก็บไว้เสร็จแน่นะครับ อันนี้ไม่ได้พิสูจน์ว่าดูดแม่เหล็กติดไหม ดูสภาพโบราณที่ปั้นนะครับ มันไม่ได้สวยงามแบบยุคหลังนะ เอ๊ะ มันเส้นอะไรเนาะ ทำไมขึ้นมาเนาะ นี่ครับ ปิดตาบัวผุดครับ โบราณ พิมพ์โบราณนะ หน้านี่ได้เลย แต่ข้างหลังนี่ ข้างหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ อธิบายยังไง นี่ครับ ด้านหลังครับ เดี๋ยวจะมาดูเนื้อกัน เอ๊ะ เดี๋ยวพิสูจน์ก่อนมันติดไหม ผมไม่ได้ดูนะนี่นะ ดูติดหรือเปล่า ติดไหม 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 เบา เบามากครับ แทบจะไม่ติด เดี๋ยวต้องพิสูจน์ด้วยตัวใหญ่อีกทีหนึ่ง ติดนะครับผมโอ้ ของดีเลยนะนี่ ติดครับติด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 ดูติดดูติด ผมไม่ได้พิสูจน์เลยนะครับมันเป็นแร่อันนี้เก่ามากๆนะครับผมนี่เก่ามากๆนะครับปิดตาบัวผุดชุดนี้นะ เก่ามากๆเก่าเก่า มันไม่ใช่ยุคหลังไม่ใช่ยุคอันนี้นะเดี๋ยว อยู่ใกล้มือไหมอันนี้จะเป็น15แล้วก็ยุคต่อยุคมาครับผม ผมไม่ได้พิสูจน์ตัวนี้เลย โอ้ใครที่ได้ไปยินดีด้วยนะครับนี่ผม ของดีของดีตาย นี่ครับยุคหลังจะเป็นแบบนี้นะปิดตาบัวผุด มียุค นี่ครับผมปิดตาบัวผุดก็จะเป็นประมาณนี้ด้านหลัง ต่างกันนะ นี่ครับโบราณ ต่างกันอยู่ นะครับปิดตาบัวผุดครับอันนี้เป็นยุค15ยุค วาระ15นะครับ สัตตนาเคแล้วก็ไพดำนะครับโอ้ยของดีของดีสมาชิกครับผมเพื่อนๆครับโอ้โหของดีเลยนะครับ ต้องเอาไปเลี่ยมสักแล้วซะแล้วเดี๋ยวมันมีแค่นี้โอ้ยเสียดาย ผมให้ไปเยอะนะครับผมแถมผมหยิบไปแถมเยอะเลยนะครับเนี่ยนะครับสำหรับหลายๆคนที่ทำบุญมาเอา ก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยในองค์นี้มีบอลด้วย มีบอลด้วยนะครับองค์นี้นะ ปิดตาบัวผุดเก่ามากนะครับเดี๋ยว บางองค์ก็ติดบางองค์ก็ไม่ติดครับ ติดน้อยติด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  เบาๆอ่ะมีความรู้สึกเบาๆครับ โอ้ อันนี้ติดมั้งเนี่ย ติดเนี่ยเบาๆมีความรู้สึกเบาๆมือ แต่องค์ตะกี้ติดแรงมากครับ ไปหาซื้อไอ้ตัวที่แม่เหล็กแรงๆอยู่ครับมันพิสูจน์ได้ง่ายผมก็ หาอยู่เดี๋ยวหาใหม่ครับเดี๋ยวองค์นี้พระเอกเลย อู้ยเก็บไว้เก็บไว้องค์นี้ แหมสาธุสาธุ เขาสวยด้วยนะครับเท่าที่ดู เขาสวยด้วยนะเดี๋ยวส่องอดส่องไม่ได้ จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ครับเวลาอยู่คนเดียวมาเจออย่างเงี้ยก็ จะออกอาการตื่นเต้นสักหน่อยแล้วก็มาส่องส่อง ลึกๆเข้าไปนะครับ เขาจะมีเนื้อแร่ด้วยนะครับเพื่อนๆครับผมโอ้ เข้ามาอีกไฟเข้ามาอีก โบราณครับโบราณ ต้องไปผ่าพิสูจน์ส่องพิสูจน์เนาะ ด้วยกล้องกำลังขยายเดี๋ยวจะส่องดูอีกทีเนี่ยอาจจะมีเป็นพวกแร่แน่นอนครับแร่แน่นอนครับแร่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ ดูนะครับมันคล้ายๆกับอะไรติดเขาอยู่ เนาะ โอเคครับแน่ปิดตาโบผุดแยกออกก่อน ครับผมก็พูดคุยกันนะครับวันนี้นะ เอาแล้วก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน มาดูอันนี้ครับ เดี๋ยวเพื่อนๆจะไม่ได้เห็นเนื้อ ครับ นี่ครับก็จะฟูๆแบบนี้ ตะกรุด ชัดขนาดนี้เอาใกล้ๆขนาดนี้เลยเหรอ เกือบจะติดกล้องเลยนะเนี่ย ดูครับผม อันนี้สำหรับที่เป็นตะกรุดเนื้อดินนะครับ 2503 มหาสีนะครับ ส่วนถ้าเป็น4ไป6ไปโน้นก็จะเป็นพลอยมีฝังพลอยครับ นี่ครับเป็นรอยนิ้วมือยังเห็นอยู่นะครับ เขาจะฟูๆดินดันขึ้นมาเหนือผิวครับติดมือเวลาเราจับมันจะสัมผัสติดมือครับมันจะติดมือเป็นฝุ่น ครับ นี่ครับองค์นี้เกือบจะสมบูรณ์ดูผิวข้างหน้านะครับ แล้ว องค์ที่มันมีบอลมันจะสวยงามอีกแบบหนึ่งบน แต่ยุคนี้ยังไม่ค่อยมีนะครับ ยังไม่ค่อยทายัง 2,500 จะมีน้อยมีน้อยมากๆดูนะครับรอย ที่เขา ร่อนออก ใช้กล้องอีกตัวนึง สวยนะครับเห็นเนื้อไหมครับเนื้อสวยครับเนื้อ ท่านสวยมาก นี่ครับสวยมากครับตะกรุดครับดูตะกรุด เปรี้ยงๆเลย ทองแดงเถื่อนทองแดงเก่า มีจานแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับมีจาน แต่ไม่ทุกดอกครับผมมีจานดูข้างนอกนี่ก็มองเห็นแล้วนะ ไหนเอาดูองค์นี้สิ ดูตะกรุดนะ ที่มีเขียนว่าหลวงพ่อทิมนะครับเนื้อออกแก่งๆนะ เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้ครับ เขาจะติดด้านหน้าครับ ติดด้วย จะเป็นคราบของปูนของอะไรไม่รู้ สำหรับองค์นี้นะครับที่เขียนว่าหลวงพ่อทิม ที่เขียนว่าหลวงพ่อทิมครับ นี่แหละถ้าไฟใกล้เกินไปมันก็มองไม่เห็นบางผิวบางพื้นผิวนะครับ อันนี้ตะกรุดออก ขาปิ่นโตตะกรุดโทนนี้ ก็ถือโอกาสเอามาให้เพื่อนเห็นตัวนี้จับคาบอะไรดันขึ้นมาเขียวๆ อะไรไม่รู้เนาะเขียวๆเนาะตามบรรยากาศตามอากาศตามอุณหภูมิบ้ากันไปครับผม มีเกือบทุกองค์นะอีกองค์หนึ่งมีไหมคราบเขียวๆเนี่ยมีใกล้ๆกันนะครับมีเห็นอยู่นะครับ เห็นอยู่ใกล้กันอยู่ครับ ความชื้นบ้างอะไรบ้างเนาะ นะครับใกล้เคียงกันครับ มาด้วยกันเนาะเอาวันนี้ก็ประมาณนี้ครับพูดคุยกันวันจันทร์ครับผมแล้วก็เอ้าอีกองค์นึงอันนี้เป็นพิมพ์อะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยเขากดเหรียญน่าจะเป็นเหรียญอะไรนะเหรียญรุ่นแรกของหลวงปู่ไม่ใช่รุ่นแรกเหรียญเดี๋ยวผมไปดูก่อนเขากดเนื้อเขาแข็งมากนะครับพิมพ์เขาได้อยู่นะแล้วก็อันนี้ออกจะมารวมๆปนๆมาน่าจะเป็น15แล้วครับแล้วก็ฝังอะไรของหลวงปู่พิเศษนะครับนี่ครับฝังเครื่องประดับเป็นลูกปัดนะครับเนื้อข้าวเหนียวสุกครับ15เอกลักษณ์อยู่แล้วนะก็ถือโอกาสเอามาให้ดูซะเลยมันปนๆรวมๆกันอยู่นี้ดูสภาพนะครับสภาพฝุ่นเกลอะกังไปหมดนะครับผิวหิ้งนะครับนี่ครับแล้วก็แยกออกมาอันอื่นได้หมดครับแบบพิมพ์ได้หมดเลยเนาะแล้วก็เขาจะเป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกน่าจะเป็นการผสมตัวที่ยังไม่ลงตัวเพราะว่าดูแล้วมันจะค่อนข้างจะหนึบมือแสดงว่ามวลสารอาจจะแก่ไปทางข้าวเหนียวสุกเยอะแล้วทีนี้น้ำว่านอะไรต่างๆมันก็จะมันทำให้มันเหลวอะเนาะมันเหลวเกินมันไม่ข้นเกินไม่ได้ที่เพราะเวลาขึ้นพิมพ์เขาเซตตัวเขาก็ความคมชัดก็จะลดไปแบบนี้นี่ครับทั้งเท่าที่ดูนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นแต่เป็นพิมพ์15แน่นอนครับเป็นพิมพ์15แน่นอนเพราะดูแล้วอักขระเลขยันต์แล้วมันได้หมดแล้วครับ เสียดายถ้าคมชัดนะพระองค์นี้นะสวยมากนะครับผม เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุก แต่พิเศษที่น่าคิดนะครับ น่าสนใจก็คือเขาจะฝังก้านธูปครับนี่นะ ฝังก้านธูปหรือไม่ก็ไม้กุ๊กไก่ครับ ซึ่งมีตำราการสร้างนี่น่าจะเป็นก้านธูปเนาะ กลายเป็นของดีไปเลยนะครับผม มิน่าล่ะผมแยกออกมาในชุดนี้นะครับ คือเมื่อก่อนมันเจออะไรเยอะๆนะครับ เราไม่กล้า อันนั้นเราก็ต้องแยกออกมาเพื่อศึกษานะครับ ตอนนี้เห็นแล้วครับ ได้ครับ เป็นของดีเลยนะครับ องค์นี้นะ ของดีของดีครับ สวยครับ ปี 15 ครับผม เป็นเนื้อข้าวเหนียวสุกนำ อาจจะเป็นความคมชัด อาจจะหย่อนๆไปหน่อยเนาะ โอเคครับ ทักทายกันสำหรับเช้าวันนี้ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามคลิปกันต่อไปครับ ก็จะพยายามมีแง่มุมต่างๆแหวกออกไปอีก นอกจากที่เราได้ชมอยู่นี้แล้วนะครับ มันก็จะมีเป็นในเรื่องของข้อมูลเชิงลึกบ้างอะไรบ้างสลับกันไปครับ รวมทั้งมงคลอะไรที่ยังไม่ได้พูดนำมานำเรียน ก็จะนำมาให้ รวมทั้งคำถามที่ยิงเข้ามาก็ยินดีอย่างยิ่ง ยิงคำถามมาครับ จะได้ส่อง จะได้ดู จะได้เปรียบเทียบพิมพ์ให้ต่างๆ ตามที่เรามีเนาะ เป็นกรณีศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ ไม่บังอาจเป็นผู้รู้อะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็เพียงแค่เราศรัทธานะครับ ทางรอดต้องศึกษาครับ ในบารมีหลวงปู่เนาะ ครับผมก็มีแค่นี้ครับ สำหรับคลิปนี้บุญรักษาทุกท่านทุกคนนะครับ มีความสุขทุกทิวาราตรี อย่าเจ็บอย่าจนครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบพระคุณมากมายครับ สะออนอุดรทีวี สวัสดีครับ